สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ แจ็ค แสนดีนะครับ วันนี้ก็มีเครื่องมาทำอีกแล้วนะครับ ก็คือเจ้า Redmi Note สิบ นะครับ อันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันตั้งแต่แรกแล้วเนาะ อันนี้ถ้าพี่จะใช้ใช่ไหม พี่เลือกเข้ามาในแอป
อยู่ตอนอะไรตอนนี้
เดี๋ยวผมรบกวนพี่ถือนะถือ ถือ โอเค นี่นะพี่ ถ้าเกิดพี่จะใช้ใช่ไหม พี่เลือก เลือกแล้วว่าพี่ต้องการ mark ตรงไหน สมมติว่า mark ซอยหกนะพี่ ซอยหก เอ่อ นี่ ซอยหก พี่ก็จิ้มแช่ไปหน่อยนึง ปั๊บ แล้วก็ถ้าเกิดจะใช้ใช่ไหม พี่ก็แค่กดสตาร์ท กดสตาร์ทปุ๊บ หมุด เรามาดูที่หน้าแอปคนขับเรา มันก็จะมาแล้ว ถ้าเกิด มันยัง มันยังไอเรากดสตาร์ทไปแล้ว มันยังไม่ stop ใช่ไหม เรา เราก็สามารถเลือกได้ ตรงอื่น ได้ ได้ ได้เลย ปั๊บ รถเราก็จะไปอยู่ที่ตรงอื่นละ ประมาณนี้ โอเค ถ้าเกิดพี่ต้องการให้มันเดินใช่ไหม พี่ก็กด stop ก่อน สมมติว่าเดินหัวซอยท้ายซอย กด ปั๊บ กดเพิ่ม คลิปนี้มาเร็วไปเร็วหน่อย กดเพิ่มให้มันขึ้นหน้าต่างนี้ แล้วก็ต้องการให้มันเดิน อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมตั้งไว้สักหนึ่งนะ แล้วก็ความ ความเร็ว ความเร็วในการเดินเราสามารถตั้งได้ กดเลือกที่ speed อันนี้ผมต้องการเลือกเดินสัก สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็เลือกจุด จุดต่อไป มันจะ มันจะเดินตามเส้น หากต้องการให้มันเดิน อันเดี๋ยวลองเดินสักสองซอยก็ได้ เราก็เลือกตามที่เรา mark ไว้ แล้วก็ ประมาณนี้ พอมันเดินเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลับมานับที่จุดหนึ่งใหม่ โอเค เดี๋ยวลองกดสตาร์ท กดสตาร์ทปุ๊บ มันก็จะไปตามความเร็วที่เราจะ อันนี้ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่แอปคนขับเรา หน้าแอปลูกค้าก็จะเห็นว่าเป็นรถกำลังเคลื่อนที่อยู่ กำลังขับอยู่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็หากเราต้องการความแม่นยำเพิ่มใช่ไหมพี่ เรากดตรงนี้พี่ แล้วก็เลือก เอ่อ อันนี้คือความกว้างนะพี่ ความกว้างรัศมี มันตั้งมาแรกๆคือหนึ่งเมตร แต่เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สักร้อยหนึ่งนะพี่ สักร้อยเมตร แล้วก็มีความสูง เป็นความแม่นยำ อันนี้ก็แล้วแต่พี่จะตั้งนะ ว่า ว่าพี่จะตั้งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะตั้งหนึ่งร้อยเมตร ความสูงจากพื้นดิน พี่เห็นเห็นวงปะวงวงสีฟ้า
อืม
ที่ที่ที่มันเนี่ย
อืม
อันนี้ก็คือ วงที่เราอันนี้ไว้
อืม
ก็คือที่ที่เรา ตั้งไว้เป็นความแม่นยำของ จี พี เอส นะ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าผมคิดว่าตั้งไว้แค่ร้อยเมตรก็โอเคแล้ว ตามมันจะเดินเดินเดินไปหน้าแอป เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลูกค้าก็จะรถก็จะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พี่จะลองเปิดเปิดดูสักงานปะลอง test ดู เรามาทดสอบอันนี้กันด้วย วันนี้รันงานไป กี่งานแล้วเลย
เก้า มั้งเอ้ยสิบกว่าอยู่
เอ๊ะชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ตอนนี้สามทุ่ม สี่สิบแปดตรงไหนมีงานวะ รอก่อนรอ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  เอ้ผมกำลังคิดอยู่ว่าตรงไหนมันมีงานนะ ไม่เป็นไรคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ หากต้องการ reset ก็แค่กดจิ้มจิ้มเนี่ยมันกำลังมันกำลังวิ่งอยู่ถ้าเกิดจะล้างแบบเรายังไม่ stop ใช่ไหม ยังไม่ stop สมมติว่าปักไปที่ terminal ได้เลย ปุ๊บรถเราก็จะไปอยู่ที่ terminal เลย
อืม
โดยที่เราไม่ต้องกด stop
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็เรามีตั้งสุ่มสุ่มเดินนะไอไอไอ map ตัวเนี้ย สุ่มเดินแบบเดินภายในรัศมีที่เราต้องการ แบบจุดเดียว
อืม
ปั๊บเรากดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปอันล่างสุดกด random location แล้วก็เราก็เลือกสมมติว่าผมต้องการ random สักสามเมตรสามเมตรภายในรัศมีที่เราต้องการ ลองสังเกตที่จุดจุดที่เรา mark ไว้ มันจะเดินสุ่ม
อืม
เนี่ยประมาณเนี้ย อืม โอเคอันนี้ก็ผ่านไปอันนี้คือเป็น random ที่เราต้องการ ถ้าเกิดไม่ชอบหน้าแบบ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ map ใช่ไหม map map ทีม
อืม
map ทีม map อะ เราก็เปลี่ยนได้เข้าไปใน setting เอ่อ กดเลือก map แล้วก็เลือกอันนี้มันจะกลายเป็นสีขาว แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆแล้วแล้วแต่แต่ความถนัดของพี่นะพี่
โอเค
ว่าว่าแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราใช้เป็น map ไอ้ดาวเทียมมันจะแม่นกว่ามันจะมองมองเห็นส่วนต่างๆได้มากกว่า
อืม
ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเราก็แค่ย้ายมาอย่างนี้ได้เลย ย้ายปุ๊บหมุดก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ย <tsk> ไม่รู้ว่างานที่ไหนมันเด้ง มันคนมันพลุกพล่านนะ ประมาณนี้ แล้วก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ มันไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้มีบันทึก มีบันทึกชื่อประวัติ ประวัติที่เราเคย เคย mark แล้วก็ที่เราบันทึกถ้าเกิดเรากด add อันนี้ใช่ไหม แล้วมันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นที่เราบันทึกไว้ มันบอกว่าลุมพินี วิว นาเกลือ อะไรประมาณนี้ เราเข้าไปเปลี่ยนชื่อได้กด
อืม
rename ทั่วไปเลย
ก็คือถ้าเราจะใช้ตัวนี้ที่เรา mark ไว้เรากดเข้ามาตรงนี้เลย
ใช่ใช่
อืม
ประมาณนี้ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ มันไม่ มันไม่ได้มีอะไรมากมายแล้ว ก็มี เอ่อ ถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะสุ่ม สุ่ม location เวลาเรา mark มันจะเดินกลับไปกลับมา อันนี้ไม่ค่อยโอเค
อืม
ก็คือมันจะเดินกลับมาจากหมุดปัจจุบันแล้วก็หมุดที่เรา mark อันอันอันนี้ไม่ ไม่ ไม่ work ก็มีเปลี่ยนแผนที่ ความกว้าง ความสูง speed แล้วก็จอยสติ๊กเนี่ย จอย จอยสติ๊กเนี่ยมันเป็นจอยขาวๆแบบเลื่อนแบบ ให้มันคล้ายๆเลื่อน location แล้วก็ add ไอ้ more ก็มี backup มีอะไร อันนั้น อันนี้ไม่ใช่ส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญก็คือไอ้ random เราตั้งไว้เม็ดเดียวก็ได้ หากเราต้องการ
อืม
ประมาณนี้ครับผม ลอง test สักงานหนึ่ง ตอนนี้หน้ายังไม่เด้งนะครับ ต้องรอ อาจจะรอนาน โอเคนะครับ บทสรุปก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ